ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตกับ Grow a Garden เสาร์นี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เป็นการดวลกันระหว่างผู้พัฒนาคุณเจนเดล Grow a Garden versus ผู้พัฒนา Steal a Brainrot คุณแซมมี่ครับผมสองคนนี้ครับดวลกันในส่วนของ ADMIN ABUSE ครับใครจะทำหน้าที่ Abuse ได้ดีกว่ากันเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมมันคืออะไรครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะครับให้ย้อนกลับไปสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเป็นแบบไหนจะคล้ายๆแบบนั้นแต่ต่อยอดจากแบบนั้นยิ่งกว่าเดิมเพราะว่ารอบนี้เขาดวลกันนะครับผมหรือนึกไม่ออกอีกย้อนกลับไปอีกนะครับผมสองสัปดาห์ก่อนครับจำได้ไหมในส่วนของอีเวนต์ทาวิสสกอตนะครับผมแบบนั้นเลยครับเพื่อนๆผู้พัฒนาเขาก็จะสแปมย้ำๆนะครับผมสภาพอากาศมาเพียบเลยนะครับผมเราจะได้เห็นของแปลกต่างๆนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายรวมไปถึงของฟรีอันนี้ยังคงเก็บไว้เป็นความลับอยู่นะครับผู้พัฒนามีเซอร์ไพรส์เราแน่นอนแต่อย่าลืมชุดเขียวต้องใส่ด้วยนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหม seed shop นะครับอยู่ที่มุมนี้นะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนเนี่ยหาไม่เจอใส่ชุดเขียวไว้รอเลยก็ได้นะครับตอนนี้เพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของอ่าพุกับอีกอันนึงเป็นลำโพงนะครับถ้าเรากดตอนนี้นะก็กดไว้เลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมรับไว้ก่อนเนาะแล้วเข้ามาในช่วงอัปเดตอีกทีหนึ่งเพื่อนๆก็ค่อยแต่งตัวเป็นชุดเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเห็นปะคือก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไปเป็นคลิป short อ่ะเพื่อนๆในส่วนของชุดเขียวเนี่ยเราได้ใส่อย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ของนะครับในรอบนี้เพื่อนๆจะได้ของด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็จะมีในส่วนของพุนะครับผมยิงได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่มีวันหมดนะเพราะว่าจำนวนไม่ขึ้นนะครับผมก็คือยิงไปได้เรื่อยๆเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนะครับพอกดแล้วเนี่ย
Bean, or leave. Bean, or leave.
เอาไว้ไปใส่เล่นกับเพื่อนได้นะครับผมโอเคถัดมานะครับเป็นเรื่องของไข่เก่านำกลับมาเล่าใหม่ต้องบอกว่านี่เป็นข่าวดีครับเพื่อนๆใครที่เป็นแฟนคลับน้องแมวส้มนะครับผมเราจะได้ฟักกันแล้วนะครับนอกจากน้องแมวส้มก็ยังมีอื่นๆอีกมีมาแน่ๆอันนี้ผู้พัฒนายืนยันแล้วนะครับผมสามฟองนะเพื่อนๆที่จะถูกอัปเดตเข้ามาครับแต่ผมไม่ชัวร์นะว่าไข่เก่าที่อยู่ณปัจจุบันซัมเมอร์เนี่ยเขาจะเอาออกไปหรือเปล่านะครับผมว่าซัมเมอร์น่าจะเอาออกไปนะจะคล้ายๆกับของลุงแซมอ่ะเพื่อนๆของลุงแซมก็คือนี่เลยครับพืชพืชซัมเมอร์มาตอนนั้นพืชเก่าก็คือหายหมดเลยนะครับผมก็จะสลับกันไปแบบนี้คิดว่าน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเพื่อนๆในส่วนของไข่นะครับผมก็จะมี Common Egg นะครับผมที่ถูกอัปเดตเข้ามา Legendary Egg และ Rare Egg นะครับผมสามฟองนี้ครับถัดมาเป็นในส่วนของพืชใหม่นะครับผมพืชใหม่เนี่ยผมเห็นหลายๆคนพูดเหมือนกันนะครับเป็นแนวแฟนตาซีเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่น่าจะหลุดธีมจากนี้ไปครับเพราะว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็ใช่เลยนะครับอย่างเช่นพวกพืชที่เราสุ่มกันอ่ะเพื่อนๆในแพ็คตรงเนี้ยเห็นไหมครับเป็นแฟนตาซีทั้งหมดเลยนะยกเว้นมังคุดนะครับผม <laughs> บางคนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันอะไรยังไงนะครับผมมันอาจจะอยู่ในโลกแฟนตาซีด้วยหรือเปล่าแต่เราไม่รู้นะครับเพื่อนๆโอเคทีนี้แพ็คตรงนี้นะครับผู้พัฒนาเขาจะนำออกไปนะแต่ว่าแพ็คนี้ยังอยู่นะครับ Exotic Sprout Seed Pack อันนี้ยังอยู่นะครับแต่อันเนี้ยสองสัปดาห์แล้วนะครับผมมันก็จะมีพืชใหม่มาประมาณห้าต้นแล้วก็สัตว์อีกสองตัวนะครับผมจะอยู่ในทีมนะครับพืชใหม่สวยอยู่นะครับผมเห็นและมีสัตว์สองตัวเนี่ยน่าจะเป็นสัตว์ปีกนะครับเป็นกิฟฟินมั้ง ถ้าอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะเพื่อนๆ ถ้าข้อมูลตรงนี้ไม่ผิดก็คือกิฟฟินนะครับผมหนึ่งตัว ไม่รู้ว่ามันชื่อกิฟฟินหรืออะไรรู้แต่ว่าเป็นสัตว์ปีกแต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ อาจจะสองหรือสามอันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับแต่พืชเนี่ยประมาณนี้นะครับไหนๆก็พูดถึงพืชแล้วมาต่อกันในเรื่องของการทำกับข้าวเลยเพื่อนๆครับกันไปแล้วหรือยังนะครับสำหรับหม้อนะครับเพราะว่าถัดมาจะเป็นในส่วนของ quest ใหม่นะครับผมคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำ Garden Guide นะครับหยิบขึ้นมา quest ณปัจจุบันเนี่ยจริงๆผู้พัฒนาเขาวางโครงเอาไว้แบบให้ค่อยๆทำนะไม่ใช่รีบทำคือเขาตั้งใจไว้ว่าโอเคให้ผู้เล่นเนี่ยใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนหรือหนึ่งปีค่อยๆสำเร็จ quest ไปทีละอันนะครับผมเล่นไปด้วยแล้วก็อาจจะทำ quest ไปด้วยเล็กๆน้อยๆไม่ต้องรีบแต่ที่ไหนได้ครับผมเจอผู้เล่นระดับ pro player นะครับอัปเดตเข้ามาวันเดียวเสร็จเลยตันกันเลยนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะรีบอะไรนักหนานะครับผมผมก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆแต่รีบไปก็ไม่เป็นไรครับคือยังไงจะช้าหรือเร็วเนี่ยมันก็เสร็จ quest เหมือนกันหมดนะครับผมทีนี้ผู้พัฒนาอัปเดตเข้ามานอกจาก quest แล้วก็จะมีในส่วนของของ craft ด้วยนะครับที่จะใส่เข้ามาใน quest ณปัจจุบันนะครับผมหม้อทำกับข้าวเราสามารถทำ quest แล้วก็ได้หม้อได้เอาหม้อไปต่อยอดใน quest อีกทีหนึ่งนะครับผมได้ของ craft อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันเกี่ยวกับของ craft คล้ายๆกับหม้อเนี่ยแหละครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรยังไงรู้แต่ว่า craft ของได้เยอะมาก มันจะมากพอๆกับที่เรา craft ณปัจจุบันตรงนู้นเลยเพื่อนๆข้างๆร้านเกียร์พอๆกับตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือ craft พืชนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ craft ของต่างๆนะครับผมมันจะเยอะพอๆกับตรงนี้เลยนะครับของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ quest นะครับทีนี้มาเข้าประเด็นน่าสนใจนะครับผมเรื่องนี้สำคัญมากครับเพราะว่าเป็นการดวลกันระหว่างผู้พัฒนาทั้งสองคนเนี่ยและเกมเนี่ยมันต่างกันมากเลยอีกเกมหนึ่งเป็นปลูกผักอีกเกมหนึ่งเป็นแนวขโมยนะครับผมแต่สิ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันคือแอป Admin Abuse นะครับผมก็คือการแจกของให้กับผู้เล่นอันนี้ผมอธิบายง่ายๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมทีนี้แหละตรงนี้สำคัญยังไงเพราะว่าของ Steal a Brainrot นะครับผมช่วง Admin Abuse เนี่ยเขาใครที่เคยเล่นเนี่ยจะรู้ครับว่าเขาแจกหนักมากจริงๆทั้งการกลายพันธุ์ตัวละครแล้วก็พวกตัวระดับสูงๆ Brainrot God Secret อะไรแบบนี้นะครับผู้พัฒนา Grow a Garden เนี่ย จะเอาอะไรไปสู้ ถ้าให้ผมพูดตามตรงเลยนะ ว่าเฮ้ย นอกจากนำของเก่ากลับเข้ามาแล้วก็มีของใหม่มาด้วยเนี่ย มันยังอยู่ใน loop เดิมอยู่อะนึกออกไหมครับ มันยังไม่แบบมันยังไม่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเข้ามาเล่นเพื่อที่จะเอาอันเนี้ยคือขาดไม่ได้เพื่อที่จะเอาของฟรีการกลายพันธุ์พืชมันมันไม่ขนาดนั้นนะครับผมการกลายพันธุ์พืชต่อให้มีการกลายพันธุ์การกลายพันธุ์พืชมาใหม่เนี่ยคูณเยอะเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังปกติอยู่อะรวมไปถึงของแต่งบ้านด้วยนะครับของแต่งบ้านเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเออเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของแต่งบ้านด้วยนะครับลืมพูดไปเลยทุกคนทีนี้มันก็เลยทำให้หลายคนเขาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าของที่จะเอามาสู้กับคุณแซมมี่ผู้พัฒนา Steal a Brainrot ได้เนี่ยมันน่าจะเป็น Candy Blossom ไหม คือมันมีความเป็นไปได้นะเพื่อนๆพอผมฟังแล้วก็แบบว่าเออมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าไข่ไข่ยังกลับมาเลยนะครับผมไข่เก่าเนี่ยเพราะฉะนั้นของที่จะเอามาสู้ได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็น Candy Blossom เพราะผู้พัฒนาเขาจะต้องคำนึงถึงตัวเกมด้วยนะครับว่าเอากลับมาแล้วมันจะไม่ทำให้เกมพัง คือที่ผมพูดไปของคุณแซมมี่ก่อนหน้านี้ว่าเขาแจกในส่วนของ Brainrot God หรือตัว Secret แน่นอนครับว่าเกมเขาไม่พังเพราะว่าการ rebirth ปัจจุบันเนี่ยมันสูงมากมันต้องการเงินเยอะมากต่อให้เขาแจกมาเยอะมันก็ยังคงแบบต้องการอยู่ดีอะ แต่ของ Grow a Garden ถ้าสมมุติอ่ะทุกคนเข้ามาพร้อมกันครับผมได้ไปเลยไข่และคูณคนละใบอันนี้คือและคูณราคาตกเลยนะครับทำให้เกมแบบเริ่มสั่นคลอนแล้วอะถ้าแจกไปเป็นตัวและคูณแน่นอนครับผมเกมพังแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาจะต้องคำนึงถึงสิ่งนี้ด้วยถ้าเป็นสัตว์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากแต่สิ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้นอกจากของแต่งธรรมดาแล้วที่คนก็ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นก็น่าจะเป็นอันนี้แหละครับที่เขาพูดกัน Candy Blossom มันมีความเป็นไปได้นะครับที่เขาจะเอากลับมาให้กับผู้เล่นอย่างเราๆแต่เขาเคยพูดเอาไว้ในคลิปแบบที่ผมเคยบอกทุกคนเลยครับว่าผู้พัฒนาเขายืนยันแล้วว่า จะไม่เอา Candy Blossom กลับมานะครับผม เขาก็เอา Bone Blossom มาแทนนะครับที่เราเล่นกันอีเวนต์ไดโนเสาร์แต่ก็ไม่แน่นะครับผมมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าถ้าจะสู้กับผู้พัฒนาระดับนั้นได้ก็ต้องมีของเจ๋งๆอย่างอย่างทำให้คนแบบเข้ามาเล่นกันแล้วก็ทำให้ตัวเกมมันไหลต่อไปได้ ไอ้ Candy Blossom นี่ก็มีความเป็นไปได้ถ้า Candy Blossom ไม่มาก็อาจจะมีพืชที่น่ารักน่ารักเหมือนแบบอย่าง Candy Blossom เนี่ยเข้ามานะครับผม เราต้องมาลุ้นนะทุกคนอันนี้น่าสนใจนะครับโอเคทีนี้มาต่อในเรื่องของของแต่งบ้านที่ผมลืมพูดไปนะครับผมอัปเดตเข้ามาอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆคือรั้วครับ รั้วบ้านนะปัจจุบันเพื่อนๆกดตรงนี้นะที่บ้านของเรานะครับผมสามารถทำ quest ปลดล็อกรั้วได้นะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาด้วยเยอะแยะมากมายครับ และจะมีการปรับโครงสร้างของตัวเกมในการสร้างของต่างๆครับการสร้างของแต่ละอย่างเนี่ยมันยากมากครับ แม้ผู้พัฒนาเขาจะมีปุ่มเปลี่ยนแบบซ้ายขวาให้เราแบบเนี้ยแต่ก็ยังยากอยู่นะถ้าเทียบกับเกมแนวนี้ใครเคยเล่น Blox Bug นะครับผมน่าจะเข้าใจเนาะว่าการสร้างบ้านของ Blox Bug กับเกม Grow a Garden นี่มันต่างกันมากนะครับผมหรือ map อื่นๆก็ได้ที่มันเป็นแนวสร้างๆเนี่ยเพื่อนๆผู้พัฒนาเขาก็จะมีการปรับครับค่อยๆทยอยปรับนะครับทำให้การสร้างตรงนี้มันดีขึ้น อันนี้ก็ต้องมาลุ้นครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันดำเนินมาถึงจุดหนึ่งแล้วแบบที่ผมบอกครับเพื่อนๆเรื่องของสัตว์กับพืชเนี่ยมันเริ่มเริ่มตันแล้วไอเดียตรงนี้นะครับก็จะมีตรงเนี้ยมาช่วยชะลอให้เขาคิดไอเดียใหม่ๆได้นะครับก็จะทำให้การปรับแต่งมันดีขึ้นครับผมเราก็จะได้สร้างของต่างๆที่มันเจ๋งมากกว่าเดิมนะครับและก็จานข้าวน้องหมาน้องแมวเพื่อนๆอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ครับคือก่อนหน้านี้ผมพูดไปแล้วแต่ว่าอัปเดตนี้ยังไม่อัปเดตเข้ามาแต่ว่าอัปเดตที่จะถึงเนี่ยอัปเดตเข้ามานะครับผมก็จะมีพวกของพวกที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนเลยนะครับโอเคหมดแล้วใช่ไหม ไม่น่าจะมีอันไหนที่ผมลืมพูดไปนะครับผมมีของ Steal a Brainrot ด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของ Ultra Lucky นะครับอันนี้น่าจะเป็นคูณหกปะ ไม่รู้อะรู้แต่ว่าคูณโชคแบบขั้นสุดอะทุกคนน่าจะได้เห็นแบบ secret ไหลเป็นน้ำนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าให้มีสักสอง ไอ ดี แล้วก็ on ไปทั้งสองเกมยังไงก็คุ้มกำไรผู้เล่นอย่างเราๆแน่นอนนะครับ <laughs> ถ้าให้เลือกผมเลือกไม่ได้ว่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะไป on อยู่ Steal a Brainrot หรือว่าจะมา Grow a Garden นะครับถ้าไป Steal a Brainrot ผมก็เสียดาย Grow a Garden เผื่อมีของดีมาไงถ้าอยู่ Grow a Garden ก็จะเสียดายตัวแบบโหดๆใน Steal a Brainrot นะครับยังไงก็จะต้องมีสอง ไอ ดี ครับก่อนจากกันไปทุกคนมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ